ที่ไหนครับเนี่ย
Yellow Q.
<laughs> อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้อะ
<laughs> อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านเหลือง
<laughs> คนมองกันเต็ม ดูครับผมนางแบบกับ ตากล้องนะสวยไหมครับรูป
ไม่สวย
ดูหน่อยครับดูหน่อย
มองไม่เห็น
ย้อนแสงด้วย ท่าเรืออยู่ไหนเนี่ย
ไปโบสถ์ดีกว่า
เขามองหน้า
ไปโบสถ์ดีกว่า
โดดไหน
โบสถ์มันไม่เข้ากับชุด ตอนทำไมทำหน้าแบบนั้นเหมือนโจรเลย
ท่าเรืออยู่ตรงไหนอะ
หมอนี่
โอ้
หมอนู้น
โอ้ยโอ้
นางไทยโพธิ์ทอง
ยไปถึงไหน
กี่นาทีอะแพ็ค
4.2 กิโล
โอ้ย
เดิน52 นาทีกูไม่ไปกับมึงหรอกนะเฮ้ยสวย
เออตรงนี้สวยว่ะ
เนี่ยเราจะไปไหนครับเนี่ย
ไปท่าเรือ
คงไม่ไปนะ
ชั่วโมง
เดินชั่วโมงหนึ่งนะ
เดินชั่วโมงนึง
<laughs> อะไรต้นอะไรถ่ายวิดีโอต้นถ่ายวิดีโอ
อะไรแบบนี้ยิ้มให้วิดีโอ
<laughs>
แล้วมันมีป้าย
ไม่หยุดไม่หย่อนนะ อุ้ย sorry
นึกว่าทำแคมเปญ
เราไม่เรียกพี่เลยทำไมไม่บอกพี่เกือบโดนรถจักรยานชนตายแล้วกูอะต้น ต้นเร็วๆ
แน่ เขายิ้มเลยนะ ต้องถ่ายอะไรถ่ายอะไรกัน
โอ้โหดูโอ้โหโอ้โห
อ๋อน่าเอ้ยรูป
เดินไปสิสุดทำไม
วิดีโอดูแบบโคตรเท่อะหน่อดูการเดินของเขา
อย่างกับเดินแฟชั่นนะ
แคทวอล์ก
อย่างคุณเดินต่อทีครับ โอ้โหนี่ก็แกแดะเกินนะ ตากล้อง มาสวีทกันครับผมถ่ายรูปไปเถอะ
ไปกันไปกัน
หนาวไหมครับ
เริ่มหนาวแล้วมือเย็นเจี๊ยบตอนนี้
เสียงเป็นไรอ่ะ
<laughs> เสียงคุณทำไมต้องหล่อขนาดนี้ด้วยครับผม <laughs> ปะเราข้ามไปทางนี้เลย
หนาวมือหนาวมือ
เมือง Rotterdam ตอนกลางคืนยังไม่คืนนี่หว่าเย็นเย็นเย็นไหมครับ
ก็ไม่นะ
ไม่เหรอที่หนาวนะ
เหรอ
ถามคนเพิ่งมาอยู่หนาวไหมครับ
เฉยๆแต่เย็นมือเพราะกูถ่ายรูป
<laughs> ดูแมคโดนัลล์ที่นี่ครับ
ทำไมมันดูน่าเข้าอ่ะ
โอ้โห
ดูดีอ่ะ
อะไรเนี่ย นี่มันแมคโดนัลล์เหรอ อย่างกับร้านอาหารมิชลินสตาร์ <laughs> ดูดิ โอ้โห โอ้โห แมคโดนัลล์
ดีมากเลยนะ
มันดีเวอร์
นี่เราต้องเลี้ยวขวาอย่างนี้
ตรงนี้เหรอไปต้นคริสต์มาสนู่นเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอ เนี่ยเขาบอก
ชอบแมคโดนัลล์ที่นี่มากเลยอ่ะ มันดูมีระดับมาก มันดูไฮโซไฮโซ
ลองดูต้นคริสต์มาสดิสวยอ่ะ เอารถของนี้ อ๋อถ่ายวิดีโอ มีคนบอกว่าเราเหมือนเป็นแก๊งแดง
เหรอ ไม่แดงแน่ไง
แน่
ดู
แน่
อ้าว
ฮะ ทำอะไรวะไม่รู้โจ ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้
แนะนำตัว
แนะนำทำไมวะ
<laughs>
เราคือทัวร์จีน
ใช่เหรอพุทธไทย
เราคือทีม
แก๊งแดง
ไทย
แก๊งสีแดง
แก๊งสีแดงไงวันนี้ New Year ก็ต้องสีแดง
อ๋อไม่มีคนตรงนั้นบอกให้เราใส่สีแดงไง
เออเขาหันมาเขาเดินนำหน้าเราแล้วแล้วเขาก็แบบ
ไปไหน
เฮ้ยนั่นน่ะมันมาเป็นแก๊งใส่สีแดงกัน
<laughs> ดูความหมอกหนา หนาไหม
มองไม่เห็นทางเลย
หมอกหนามากอะดูดิ อย่างกับอะไรนะ เรื่องอะไรนะ
The Mist
เออ The Mist The Mist เออเหมือนเลยว่ะ
ดูดิ
เคยเจออย่างนี้ปะเนี่ย
ไม่เคย
นี่มีบ่อยปะ
มันลงเนี้ยลงน่ากลัว
หมอกมันลงขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ
ฝุ่นPM ปะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เมืองไทยนะ แหม มีคนฉีดน้ำหรือเปล่าคุณหนามากอะดูดิ
คือของจริงอ่ะมันยิ่งกว่าในมือถือ
เนาะโอ้โหเฮ้ย มีไฟด้วยเพิ่งเห็น
ไฟมันอยู่ตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ ไม่เคยสังเกต เชี่ยหนามากเลยอะ
นี่น้ำมันเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วเหรอ
ยัง
แล้วทำไมมัน
ลมไงลม โอเค ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้ว